ดิฉันชีวิตจริงฉันเป็นคนดีงามมาก
หลวงพี่ หลวงพี่อยู่เป็นผัวรัตนามากี่ปีแล้วอะ
<laughs> หลายปีแล้วประมาณ 20 กว่าปี
ต้นตีน
เอ้าก็หลวงพี่เป็นผัวเขาจริงหรือเปล่า
จำไว้นะ ทุกคนเนี่ยที่ฟังเฉยเมยเป็นคนดีดิฉันก็เป็นคนดีไม่เคยทำร้ายกาจอย่างไอ้คนที่พูดหรอก
นานนับปี ที่พี่หนีจากบ้านนา คิดเห็นแต่หน้ารัตนาทุกเศร้าคำ
ร้องแบบ
ใช้เพลงจีบด้วย
ไม่ตอบเลย
ส้นตีนน่ะ
อะไร
ป้านี่ผัวใหม่ป้าใช่ไหม
ไม่ต้องมาพูดละไอ้นี่จัดสรร
ไม่ ยอมรับไปเลยว่าป้ากับพระรูปนี้มีอะไรกันแล้ว
ไอ้คนนี้ปากไม่ดีมันก็จะตายเร็ว
เลิกแล้วเลิกนานแล้ว
เราเป็นคนบริสุทธิ์ในชีวิตเรา
แล้วทำไมถึงเลิกกันอ่ะ
เลิกประมาณ15
อะ
ปีแล้ว
แล้วทำไมถึงเลิกคุณพี่
อ่ะไอ้แกไม่ปกติไง
เอ้าทำไมถึงเลิก
แกเสียงเหลืองสิ
ป้า
คนที่พูดนี้นะไม่เป็นธรรมในชีวิตเลยสรรหากันความ
ไป
ป้า
ร้ายกาจต่อเรามันก็จะตายเร็ว
ป้า เอาหนูเอาของมาฝากหนูมีของมาฝากป้า
เรียกทำไม
เอาทำไมไม่เอาอ่ะ
ป้าเดี๋ยวพี่โนดมาหานะคืนนี้
เออ
พี่โนดมาหาจริงๆนะ
ไม่ต้องพูดมากกับฉันเลยนะ
อุ้ยวันนี้มาด้วยนะพี่โนดวันนี้มาด้วย
เดี๋ยวตบปากแม่งเลยป้า
กูเซ่
ตบจริงๆนะป้า
จะให้พี่โนดยิงมึงเป็นตำรวจ
ป้าดู FC
นี่จำไว้นะบ้านเราชีวิตดีๆไม่เคยละเลย
อย่าไปเชื่อป้ารัตนากันนะแกตอแหลอย่าไปเชื่อแกตอแหลอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อกันเลยแกตอแหลอย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไม่ต้องพูดด้วยว่าแกตอแหล
ฟังมันนะ
อย่าไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ไอ้สัตว์